ออกแล้วไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย เป็นแถวมากันเป็นฝูงเลยทีเดียวนะครับเข้าโค้งแล้วฝุ่นตลบกบตลาดไม่รู้ใครเป็นใครนะ
ไปกันแล้วครับตอนนี้เราก็ต้องมาดูกันครับหนึ่งสองสามแจกเงินเบิ้ลจากเอฟตองอีกแล้วมาแล้วทำได้ดีทำได้ดีอาหมูช่างอ้อนมาอีกแล้วนำด้วยปอนธรรมนูญตุ้มไก่เจ้าสำราญครับนี่อันดับหนึ่งกับสองหัวขบวนกันเลยโอ้ ธรรมะอยู่ข้างล่าง โอ้เอากันแล้วครับรุ่นนี้แจกหนักกันเลยทีเดียวจากวงล้อเอฟตองโอลือพดไม่เหี่ยวด้วย โสดชัดหน้าโสดชัดหน้าอนุญาตให้ไปสมัครในรุ่น วี ไอ พี สามสิบห้าได้นะครับ อยู่ธรรมะมาแล้ว โอ้โหในสนามตอนนี้ใส่กันเต็มที่เลยระหว่างผู้นำทำได้ดีหาจุดชนะครับมุมกล้องมันอาจจะดูเหลือบแสงแดดนะผู้ชมเนาะอ้าวไอ้หนุ่มเสื้อส้มอมแล้วรวยใช่ไหม
เอาละเว้ยทั้งสองคันเลยเอา
ใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ แต่ข้างหลังผมไม่รู้ครับมองไม่เห็นด้วย อ่า เนี่ยตัวนั้นน่าจะกลับไปแล้วเก็บพื้นที่แล้ว เอากันแล้วครับนี่อาจิตนาครับยังเป็นผู้นำอยู่เอากันแล้วตามไปด้วยธรรมนูญบัวผุดน้องพุทธิเมธแก่กล้าโอ้ แล้วก็มีไฝทอร์นาโดด้วย โอ้โห เบนวลินทร์ด้วยเอาแล้ว สนุกสนานกันไปแล้วข้างหลังชุดอย่างนั้นน่าจะเป็นฟ้องแฟงประสาทหลอนอีกคันหนึ่งด้วยที่ติดอยู่กลุ่มหน้า
โอ้โหเจ้าสำราญก็กัดไม่ปล่อยเหมือนกันเลยเจ้าสำราญก็กัดไม่ปล่อยที่ไปให้สุดไอ้ไฟธรรมโดก็มาด้วย
นี่ หนึ่ง สองปอนครับ สามพุทธิเมธสี่ไฝทอร์นาโด ห้าเบนวลินทร์หกฟ้องแฟงประสาทหลอนนี่ เอาแล้วหกคันใส่กันเข้าไปใส่กันเต็มที่
แม่เวลาทางตรงนี่ฉีกหายไปเลยทีเดียว
ฮะ
อ้าวรถมีปัญหาอีกแล้ว มาแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าไม่มีปัญหาใดๆ
อ่าอันนี้สมัครสามห้าไปยัง สมัครไปยัง อ๋อถ้าสมัครไปแล้วไม่ต้อง ไว้ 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 อ๋อใช่สูตรคัดหน้าด้วย สามห้าได้แล้วก็เดี๋ยวก็ไป
รอบสุดท้ายแล้วเข้าไปแล้วครับ สุดท้าย